ท่อนสองแบบต่อเนื่องมากขึ้น พร้อม ไป ลาสองหนึ่งสามสองหนึ่งลาสาม high two แล้วก็ low two สอง ลา สอง ฮูกลับมา กดสามแบบไม่มีสองกดสี่แบบไม่มีสามไปหนึ่งสามสองสี่สามสองหนึ่งลาข้อศอกเข้าก่อนตรง figure หมด สามหนึ่งสาม ฮู้ตัวเล็กหนึ่งสามครั้งไว้เพิ่มแค่สี่ สี่สามสาม low two หนึ่งหนึ่งลา ต่อไปเป็น low two แล้วก็สายมีลา ซอ มี ฮู้ bow pattern ที่เราซ้อมมาต่อเนื่องหมดเลยสามหนึ่งเข้า ออก เข้า จากท่อนหนึ่งสาม สามฮู้ เรียบร้อยครับ